เต้าไม่คัด แบบนี้นมแม่น้อยจะมีนมแม่ให้ลูกกินไม่พอเหรอคะ ฟังก่อน เต้าเนี่ย มันจะคัดช่วงแรกหลังคลอดนี่แหละ และมันก็จะคัดอยู่อย่างน้อยเนี่ยบางคนก็คือ 1 เดือน บางคนก็อาจจะ 2 เดือน 3 เดือน พอเต้ามันปรับตัวได้ มันรู้แล้วว่าอ๋อโอเค สร้างปริมาณน้ำนมมาประมาณนี้ เพราะฉันบอกแล้วนมแม่คือเหมือนการส่องกระจกสะท้อนกลับ ถ้าเราเอามันออกเท่าไหร่มันคืนมาเท่านั้น มันสร้างมันมาพอดีกัน มันจะคัดทำไมก่อนนะคะเนาะ มันก็คือสร้างมาพอดีให้เธอกินแล้วอะแต่เธอต้องมาโฟกัสคือเอาลูกดูดหรือว่าปั๊มได้ทุก 3 ชั่วโมง เพื่อทำให้เธอค่ะมีการสร้างน้ำนมแม่มาเสมอตลอดต่อเนื่อง ดังนั้นไม่ได้ซีเรียสกับเต้าคัดหรือว่าไม่คัด ถ้าเราให้นมลูกมาระยะหนึ่งแล้วนะ เพราะโดยทั่วไปมันก็จะคัดแค่ในช่วงประมาณสัก 1 เดือนนั่นแหละนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไปถึง 2-3 เดือน แต่พอให้นมลูกยาวนานต่อไปนมก็อาจจะไม่ได้คัดแล้ว แต่ถ้าแม่ยังคงมีการเอาน้ำนมออกสม่ำเสมอตลอดทุก 3 ชั่วโมงนะคะ เต้านิ่มๆดีแล้ว เต้านิ่มๆค่ะจะมีทั้งนมแม่ส่วนหน้านมแม่ส่วนหลัง และมีนมแม่เป็นนมแม่ที่สมบูรณ์ให้ลูกกินครบส่วน โอเคไหมคะ